วันนี้นะครับเราก็จะเข้าโหมดของสินค้านะครับ สินค้าเอเวอร์ไนตอนนี้มีหลักๆเลยจะมีอยู่ 4 หมวดใหญ่ๆ สินค้าในครัวเรือนเดี๋ยวจะมีเข้ามาเป็นยาสีฟันนะครับรอนะครับรอนะครับ หลักๆเลยคือสุขภาพความงามแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ นะครับ ไปตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ 11 โมง เข้าโหมดของสุขภาพนะครับ ที่ตอบโจทย์เรื่องราวของนะครับ เรื่องราวของ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเลย ผมใช้คำว่า 3A บวก 1C นะครับ 3A ก็มี A Mix Plus A Luso และ A v e r i Fiber 1C ก็คือ Beta C นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวแรกเลยที่เรา ต้องจัดการคือลำไส้ใช่ไหม ทำลำไส้ให้สะอาดทำให้ลำไส้ได้มีความแข็งแรงดูดซึมอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็คือตัวนะครับไฟเบอร์ของเรานะครับเอเวอรี่ไฟเบอร์ตัวนี้จุดเด่นเลยนะ จุดเด่นเลยที่ ผมไปเปรียบเทียบสินค้าในท้องตลาดมาหมดแล้ว ไม่มีบริษัทไหนที่ ใช้สารสกัดคุณภาพสูงและเยอะเท่ากับเอเวอรี่ไฟเบอร์มาของเราเลย นะครับ และตอนนี้มีบางบริษัทผลิตออกมา 7 อย่างบ้าง 10 อย่างบ้าง แล้วก็ขายแพงกว่าเราเยอะเลยนะครับ ของเราเนี่ยนะฮะผักและผลไม้รวมทั้งหมด 22 ชนิดอยู่ในซองเดียว อยู่ในซองเดียวนะครับ มีอะไรบ้างตัวเด่นๆเลย ใส่มา 4,000 มิลลิกรัมนะครับ อยู่ข้างซองเนี่ยนะครับ จะเขียนตัวแรกเลย การที่จะดูผลิตภัณฑ์นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะทำบริษัทใดก็ตาม เราดูปุ๊บเรารู้เลยว่า ตัวนี้ มันจะช่วยอะไรได้บ้าง ครั้งแรกเลยที่เราต้องดูคือ ตัวแรกที่เขาใส่มาเขาใส่ตัวอะไรก่อนให้เรา แล้วตัวแรกเขามักจะใส่ปริมาณที่เยอะถูกต้องไหมครับ ใส่ปริมาณที่เยอะ ตัวแรกที่เราใส่มาคือ ไซโลโอลิโอซาคาไรด์ใส่มา 4,000 มิลลิกรัม ผมดูในท้องตลาดบ้านเราเลยนะ ไฟเบอร์เนี่ยมีไซโลมาแทบทุกตัว แต่ไม่มีบริษัทใดใส่เกิน 1,500 มิลลิกรัมเลย นะครับเอวานายใส่มา 4,000 มิลลิกรัม อ่ะปรบมือให้เอวานายก่อน ตัวนี้เลยเด็ดมาก นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกจำได้ไหมจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรามันเป็นโปรไบโอติก อาหารของโปรไบโอติกคือผักที่เขาเรียกว่าพรีไบโอติกนะครับ ตัวนี้เป็นพรีไบโอติกเขาจะเป็นอาหารไปให้โปรไบโอติกจุลินทรีย์ในลำไส้เรานั้น ได้กินเป็นอาหารแล้วเจริญเติบโตแล้วแข็งแรง นะครับแข็งแรงแล้วเขาจะดูแลลำไส้เราได้สะอาดและนะครับเมื่อเขาดูแลลำไส้เราสะอาดเราก็ดูดซึมอาหารได้เต็มที่กินอะไรเข้าไปก็ดูดซึมได้หมดร่างกายเราก็แข็งแรงไง นะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับและตัวนี้ นะฮะเขาจะดูดซับเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในลำไส้เราออกมาด้วยใส่มาถึง 4,000 มิลลิกรัมเป็นงานวิจัยของม.ขอนแก่นนะครับที่ได้มาจากซังข้าวโพดนะครับอันนี้คือตัวไซโลโอเลโอซาคาไรด์นะครับแล้วตัวที่2ตัวเมื่อกี้ส่งเสริมทำให้จุลินทรีย์แข็งแรงและเซาะเอาตะกันต่างๆที่ในลำไส้เราลำไส้เล็กเรายาวเท่าไหร่ครับ7 เมตรแล้วมันก็เป็นไงมันตรงๆไหมหรือว่ามันหยักหยักหยัก มันหยักแล้วในหลืบมันน่ะเห็นไหมเวลาเรากินเข้าไปกินผักเข้าไปผักจะต้องไปดูดซับออกใช่ไหมแต่มันมีซอกของมันน่ะ ที่มันไม่สามารถดูดออกไปได้ ต้องใช้จุลินทรีย์นะครับเป็นตัวเข้าไปเซาะในหลืบนั่นน่ะจุลินทรีย์นี่แหละโปรไบโอติกนี่แหละจะเป็นตัวไปเซาะเอาตรงนั้นน่ะไปขุดขุดขุดออกมาพอขุดออกมาเสร็จแล้วก็ให้ตัว นะฮะก็ให้ตัว ไซเลียมฮัสเนี่ยเป็นตัวดูดออกมา ไซเลียมฮัสเนี่ย เป็นเหมือนเม็ดแมงลัก นะครับเมื่อเขาโดนน้ำเขาจะพองขึ้น25เท่าของตัวเขา นะครับใส่เข้ามา 2,000 มิลลิกรัมพองขึ้น25เท่าเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย5 ขีดนะครับอยู่ในลำไส้เรานะครับก็จะไปดูดซับ เอาตัวที่ ตัวโปรไบโอติกที่เขาเขี่ยตะกันต่างๆในลำไส้ออกมานะครับตัวนี้จะไปดูดซับแล้วก็ลูดมันออกมาทำให้ลำไส้เราสะอาดขึ้นแล้วก็ตัวนี้นะครับมีงานวิจัยที่ ญี่ปุ่นนะมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยตัวไซเลียมฮัสนี่นะครับแล้วก็ดูแล ตับอ่อนทำให้ตับอ่อนนั้นทำงานได้ดีขึ้นตับอ่อนทำงานดีขึ้นผลิตอะไรครับอินซูลินออกมา อินซูลินทำหน้าที่อะไรครับ พาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดไปใช้เป็นพลังงาน ปัญหาของคนป่วยเบาหวานคือ ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปเป็นพลังงานได้ถูกต้องไหมน้ำตาลมีประโยชน์นะครับแต่มันมีเยอะเกินไปพอมันเยอะเกินไปมันเลือดเลยหนืดก็เลยมีน้ำตาลในเลือดเยอะก็เลยเป็นเบาหวาน ร่างกายจะใช้อินซูลินนะครับเป็นตัวที่นำพาและก็เอาน้ำตาลในเลือดไปใช้ ดังนั้นน้ำตาลเราจะดีขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับตัวไซเลียมฮัสนี่เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องทำให้ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ สมุนไพรไทยตีพลาก็มา ตรีผลาเนี่ยเป็นตัวที่ปรับธาตุในลำไส้ทั้งหมดเลยในสมัยโบราณเนี่ยปู่ชีวกเอา3ตัวนี้มาต้มแล้วถวายพระพุทธเจ้า นะครับตั้งแต่เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วตัวนี้เป็นตัวปรับธาตุคนที่ท้องผูกเมื่อกินตรีผลาระบบขับถ่ายดีขึ้นคนที่ท้องเสียบ่อยเมื่อกินตรีผลาระบบขับถ่ายจะเป็นปกติคือการปรับธาตุในร่างกายทั้งหมดเลยนะครับทำให้เกิดความสมดุลนะครับใส่เข้ามาด้วยในเอเวอริสไฟเบอร์ของเราแล้วก็ใส่นะครับ สารสกัดจากสับปะรดซึ่งเป็นตัวที่ช่วยย่อยอาหารได้ด้วยนะครับแล้วก็สารสกัดจากสับปะรดเป็นตัวที่ส่งเสริมในเรื่องของ ผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งด้วยนะครับแล้วก็ใส่นะครับผงเมลอน นะอันนี้แหละที่ทำให้เราหอมและอร่อยนะฮะเหมือนแคนตาลูปสดๆเลยนะครับเพราะเราใส่ผงเข้ามานะพอใส่ผงเข้ามาชงชงชงมันก็จะหอม การทำให้ เมลอนเป็นผงเนี่ยนะครับผ่านกระบวนการ freeze dry นะครับแล้วก็บดนะครับให้เป็นผงละเอียดยิบเลย นะครับวันนั้นลูกชายทำให้ดูลูกชายผมเรียน อยู่พระจอมเกล้าลาดกระบัง วิศวกรรมอาหารนะครับก็คือเขาเอากุ้ยช่าย5 โล หอบมาอย่างนี้เลยไปซื้อตลาดไทยมาถุงหนึ่ง5 โล แล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นเดี๋ยวไปหมอก่อนพรุ่งนี้กลับมาครับ5 โลเหลืออยู่แค่นี้ คือทำให้เป็นผงแล้วเหลือแค่นี้ คือถ้าเราตักช้อนหนึ่งเนี่ยมาใส่กับการทำกับข้าวเนี่ยเท่ากับเรากินกุ้ยช่าย1 กิโลอ่ะปกติเรากินได้ไหม1 กิโล ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย เอเวอร์ไนเอาเมลอนเป็นลูกๆอ่ะ บดให้เหลือนิดเดียวใส่เข้ามาในเอเวอริสไฟเบอร์ให้กับเราอ่ะเหมือนกับเราได้กินเมลอนเป็นลูกๆเลยนะในซองหนึ่งอ่ะสุดยอดไหม ปรบมือเอเวอร์ไนหน่อย เห็นไหมแค่นี้ก็คุ้มแล้วกับซองละ30 บาทเห็นไหม <laughs> คุ้มหรือยังคุ้มแล้วนะมันคุ้มแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีผงกีวีอีกใส่เข้ามานะครับดูแลในเรื่องของผิวพรรณต้านอนุมูลอิสระเมื่อกี้บอกว่าร่างกายต้องการกำจัดอนุมูลอิสระใช่ไหม สารพวกนี้เป็นสาร ที่ไปล้างอนุมูลอิสระคือไปเติมเต็มอนุมูลอิสระที่มันเป็นเดี่ยวๆอ่ะให้มันเป็นคู่ซะมันก็จะไม่ไปทำลายคนอื่นนะครับทุกตัวที่ใส่เข้ามาในเอเวอริสไฟเบอร์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเลย นะครับมันก็เลยจะทำให้หนึ่งนะครับเลือดเราสะอาดด้วยอนุมูลอิสระมีที่ไหนบ้างมีอยู่ทั่วร่างกายเราอะนะครับในเลือดในตับในไตในน้ำเหลืองมีหมดอ่ะ นั่นหมายความว่าเอเวอริสไฟเบอร์ล้างได้ทุกส่วนของร่างกายเลยจริงไหม จริงนะครับและระบบลำไส้ด้วยแอปเปิลนะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ ผิวพรรณแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ใส่ rosehip นี่ตัวนี้ดังมากนะครับเป็นตัวที่ มีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็ส่งเสริมคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับสารสกัดจากส้มก็ยังใส่เข้ามานะครับส้มเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย เผาผลาญพลังงานมากขึ้นจึงมีผลทำให้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะเมื่อร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแล้วดึงเอาไขมันมาใช้มากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ไขมันที่มันสะสมในร่างกายเรามันจะค่อยๆลง นะครับค่อยๆลงทับทิมนะครับเป็นตัวที่ช่วยชะลอเม็ดสี นะชะลอเม็ดสีคือร่างกายเราเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันอัจฉริยะมาก สังเกตไหมเวลาเราไป เล่นน้ำทะเล กลับมาบ้านทำไมดำ นะทำไมดำนะเพราะ นะครับเพราะว่า คนผิวขาวเนี่ยเมื่อเจอแดดมากๆเนี่ยมันจะร้อน ร้อนแล้วอุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้นร่างกายจะเจ็บและป่วยได้ สมองเลยสั่งเลยปึ๊บให้ร่างกายผลิตเม็ดสีออกมา คุมเป็นฟิล์มคุมร่างกายเรา นะครับเพื่อไม่ให้ร่างกายมันร้อนเกินไปดังนั้นพอออกมามันก็เลยดำนะฮะนั่นแหละคือวิธีการทำงานคือการป้องกันร่างกายของเขาเองนะครับนี่แหละคือตัวทับทิมจะไปช่วยบล็อกนะครับไม่ให้เม็ดสีตามธรรมชาติออกมามากเกินไปดังนั้นผิวเราจะกระจ่างใสด้วยนะครับแค่กินเอเวอริสไฟเบอร์นะผิวสวยได้นะครับแล้วก็ acerola cherry นะเป็นวิตามินซีสูงอยู่แล้ววิตามินซีช่วยในเรื่องของ การส่งเสริมคอลลาเจนในร่างกาย นะครับคอลลาเจนไม่ใช่เฉพาะผิวหนังไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าโอ้มีคอลลาเจนแล้วผิวพรรณจะสวยอย่างเดียวนะคอลลาเจนมันอยู่ที่ผนังหลอดเลือดเราด้วย เมื่อคอลลาเจนผนังหลอดเลือดมีเยอะหลอดเลือดมันจะนิ่มครับ เมื่อเกิดแรงดันมากๆมันขยายได้หุบได้มันจะไม่แตก ดังนั้นคนที่สมัยเด็กๆเห็นไหมคุณหมอบอกให้กินวิตามินซีเพื่อป้องกันเลือดออกตามไรฟันใช่ไหมนั่นคือเส้นเลือดมันกรอบแล้วมันแตกเลือดมันไหล เมื่อเรากินวิตามินซีเข้าไปไงครับหลอดเลือดมันยืดหยุ่นได้ มันก็เลยไม่แตกป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชาเขียวเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติอยู่แล้วและก็เร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ให้ร่างกายเนี่ยไปดึงเอาไขมันที่มันสะสมมาใช้เป็นพลังงานนะครับจากนั้นมันจะค่อยๆลดลงห่วงยางจะค่อยๆหายไป สังเกตไหมทำไม พี่น้องเรามาใหม่ๆก็ไม่ค่อยสวยนะพออยู่สักพักหนึ่งอยู่เอเวอร์ไนน์นี่หุ่นจะ firm กันทุกคนนะครับถึงจะอวบอันก็จริงแต่ว่ามีทรวดทรงองค์เอวอะนะครับมันจะไม่เฟอะไม่ฟ้านะครับแต่ละคนนะครับผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยมี ตัวที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็มีไลโคปีนช่วยลดการอักเสบของ ตัว ต่อมลูกหมากของหนุ่มๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ที่ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบภายในนะครับร่างกายเรามีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาว่านหางจระเข้จะช่วยในการต้านการอักเสบโดยเฉพาะแผลในลำไส้ นะครับมันจะไปช่วยสมานแผลดังนั้นกินเอริชไฟเบอร์เนี่ยมีส่วนช่วยนะครับทำให้แผลในกระเพาะอาหารของเรานั้นถูกสมาน ได้ดีขึ้นนะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ sea buckthorn นะใส่มาด้วยนะครับหลายท่านบอกเอ้า มี sea buckthorn ด้วยเหรอมีไปอ่านดูดีๆนะฮะนะเพราะตอนนี้ sea buckthorn มีบางบริษัทนี่โหโฆษณากันน่าดูนะครับ sea buckthorn วิตามินซีสูงแล้วก็ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตานั่นเองนะครับ แล้วก็ยังใส่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นสาร OPC นะครับซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแล้วก็เปลือกสน นะครับสาร OPC จะมีอยู่ในเปลือกสนและเมล็ดองุ่น นะครับสองตัวนี้ทำหน้าที่ในการจัดการอนุมูลอิสระดีที่สุดในโลก ดีที่สุดในโลกนะครับดีกว่าวิตามินซีถึง20เท่าดีกว่าวิตามินอ e ถึง50เท่าเขาทำหน้าที่ในการยื่นโมเลกุลเล็กๆไปให้ ตัว อนุมูลอิสระเพื่อไม่ให้ไปทำลายเซลล์และสารตัวนี้ เขาอยู่ในร่างกายเราได้ถึง72ชั่วโมง กินทีเดียวอยู่3วันน่ะดีไหมดีนะครับเนี่ยใส่เข้ามาให้ด้วยนะและที่สำคัญนะถ้าทุกท่านสังเกตนะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและ เปลือกสนเนี่ยจะอยู่ในผลิตภัณฑ์เนวานายแทบทุกตัวเลยจริงไหมจริงนะครับเพราะตรงนี้ประโยชน์สูงมาก แล้วมันแพงมากนะแต่เอวานายเอามาใช้เหมือนของเล่นเลย <laughs> ใส่ทุกอย่างเลยคืออยากให้เรามีสุขภาพดีนั่นเองนะครับนะครับมาช่วยอะไรได้บ้างหนึ่ง เนี่ยนะฮะ ตัวไฟเบอร์นะครับช่วยดูแลในเรื่องจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรา ให้แข็งแรงจัดการกับเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้ของเรา ทำความสะอาดเหมือนมะขามเลย <laughs> นะครับเนี่ยเป็นป้องๆแบบนี้ตามหลืบต่างๆอันนี้คือลำไส้ใหญ่นะลำไส้เล็กมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะช่วยทำความสะอาดแล้วก็ ทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่เลยกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของมะเร็งลำไส้ นะครับแล้วก็เรื่องของนะครับเอเวอริสไฟเบอร์ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันหลอดเลือด สมองหลอดเลือดหัวใจด้วยนะเพราะมีวิตามินซีสูง นะครับวิตามินซีมีอยู่หลายตัวนะครับช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีนะครับยังไม่พอนะครับยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะแยะเต็มไปหมดทำให้ผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่งแล้วก็สวยงามขึ้นมาด้วยนะครับร่างกายสะอาดนะครับผิวพรรณมันจะสวยเองนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับที่เป็นสมุนไพรแบบตีผลาเนี่ยก็เป็นตัวที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ องุ่นแล้วก็เปลือกสนแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวแรก ที่ ทุกคนต้องกิน นะครับ มีท่านใดยังไม่เคยกินบ้าง อ๋อมีอยู่หนึ่งท่านเองนะครับเดี๋ยวกลับไปกินนะฮะแล้วที่สำคัญต้องกินทุกวัน นะต้องกินทุกวันเพราะอะไร เรากินอาหารทุกวันไหม
ทุกวัน
เรารับสารพิษเข้าไปทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันเราต้องเอามันออกทุกวันไหม ระบบขับถ่ายต้องถ่ายทุกวันไหม ต้องถ่ายทุกวัน
ถามนิดเดียว
ครับ
จริงๆกินที่ถูกต้องและได้ประโยชน์มากที่สุดคือต้องกินเวลาไหน
คือกินเวลาไหนก็ได้แต่การทำงานของเขาเนี่ย เขาจะทำงาน8ชั่วโมง
ต้องกินตอนท้องว่างหรือเปล่า
ถ้าให้ดีที่สุดคือให้กินก่อนนอนเพราะเขาจะทำงาน8ชั่วโมงถ้าเรากินตอนเช้าเราจะเข้าห้องน้ำตอนบ่าย 3ถ้าเกิดอยู่บนรถเมล์ทำไงครับเนี่ย จริงไหม ไปทำงานเนี่ยเกิดระหว่างเรามันปวดท้องตอน5 โมงเย็น เลิกงานอยู่บนรถเมล์ มันลำบากดังนั้นควรจะกินย้อนคือสมมติว่าเราตื่น6 โมงเราก็นับย้อนกลับไปเลย8ชั่วโมงก็คือประมาณ3 ทุ่มกินครับ ตี 5หรือ6 โมงเขาจะทำงานแล้วเราจะเข้าห้องน้ำนะครับนับไป8ชั่วโมงนะครับและกินได้ทุกวันเพราะนี่คือสารสกัดคุณภาพสูง นะครับไม่ใช่ไฟเบอร์สมัยก่อนที่เคยเจอไหมเมื่อก่อนใส่แล้วก็คนคนให้มันเป็นวุ้นก่อนค่อยกินอ่ะ มันจะเฟื่อนเฟื่อนอู้ทรมานผะอืดผะอมกินแล้วไปบีบ ลำไส้ของเราอ่ะทำให้ลำไส้บวมสมัยก่อนน่ะจึงบอกว่าห้ามกินไฟเบอร์ทุกวันเพราะมันมีตัวที่ไปบีบลำไส้อ่ะนะครับแต่ของเราเป็นสารสกัดมันเป็นผักอ่ะ มันเป็นผักผลไม้อ่ะเรากินผักผลไม้อยู่แล้วทุกวันถูกต้องไหมเพียงแต่เรากินในรูปแบบของ nutraceutical คือโมเลกุลมันเล็ก แล้วที่สำคัญ ในซองเดียวมีตั้ง22อย่าง แค่เราคิดเล่นๆเลยนะคิดอย่างละบาท ที่ใส่มาในซองเนี่ยคิดอย่างละ1บาทคิดว่าเราเอาเงิน1บาทไปหาซื้อทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างมาในซองเนี่ยได้ไหม ไม่มีทางเลยนะไม่มีทางเลยแต่เอวนายทำเรื่องยากมากๆเลยนะมาให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา และตัวนี้จะเป็นตัวที่นะครับทำรายได้ให้กับทุกๆคนอย่างมหาศาลถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วไปสื่อสารแบบนี้ เราต้องกินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมครับหนึ่งบ้านถูกต้องไหม และ เราต้องกินไฟเบอร์ทุกบ้านต้องกิน คิดดูว่าไฟเบอร์ ถ้าสมมุติว่ากินปกตินะบางท่านอาจจะไม่กินแบบทุกวันก็ได้กินเดือนละกล่อง นะครับ3วันกิน1ครั้งถูกต้องไหมนั่นแสดงว่าเราจะมีลูกค้า เกิดขึ้น 1 คนต่อเดือน 25 PV ถ้าเรามี 1,000 คนนะ เป็นกี่ PV ละ แค่ไฟเบอร์อย่างเดียว และต้องกินทุกคนนะ และกาแฟอีกอ่ะ เนี่ยเราจะสร้างฐานผู้บริโภคได้อย่างมหาศาลแล้วมันจะเสถียรมาก เพราะของเราซื้อกินซื้อซ้ำได้ตลอด เพราะมันถูกแล้วดีนะครับ คนกินแล้วไม่เลิกกิน นะครับ นี่คือตัวหนึ่งที่จะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับทุกท่านได้นะครับ คือเอเวอริสไฟเบอร์นะครับปรบมือให้เอเวอริสไฟเบอร์หน่อย คือ พูดเอเวอริสไฟเบอร์เนี่ยมันประทับใจมากนะ บางบริษัท ตอนนี้ มาชวนผมยิกยิกยิกเลย นะครับ1กล่องราคา700 บาท700 บาทดีท็อกนะ มีสารสกัดทั้งหมด9อย่าง โอ้ยเขาบอกดีมากเลยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้นี้ ดีท็อกเลือดดีท็อกนู่นนี่นั่นเราก็ฟัง นะครับ1กล่อง700 บาทมีอยู่7ซอง ไหวไหม
7 ซอง
ตกซองละ100 <laughs> ไหวไหมเราเขาจะซื้อกินไหมในเซเว่นน่ะไปดูได้เลยครับมีอยู่3อย่าง4อย่างกล่องหนึ่ง200-300นี่22อย่าง ถ้าเขาเข้าใจนะเขาจะกินกินแล้วผิวสวยร่างกายแข็งแรงไม่มีทางเลิกกินครับเราจะมีรายได้แบบเสถียรได้นี่คือสินค้าตัวแรกนะครับ